วันนี้พี่ไม่เอาถุงนะ
จะไหวไหมพี่ มาเดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ยแมนแมนเขาไม่เอาถุงกันหรอก
เห็นไหมจ๊ะ พี่เขาเท่มาก
ไม่รับถุงเราเพิ่มให้20 แต้มครับ
ภูมิใจไม่ใช่ถุง Tesco Lotus สนับสนุนการลดใช้ถุงพลาสติกอย่างเป็นทางการ
ไม่ใส่ถุงนะพ่อ
พี่ วันนี้ถุงไม่ต้องเนาะ
คิดอะไรเยอะแยะเนี่ย สมัยเนี้ยเขาไม่ใช้กันหรอก
มา
เอาเลย
ไม่ใช่ถุงนะพี่
โอ้โห อย่างนี้สิพี่ ถึงจะเท่
ไม่รับถุงเราเพิ่มให้ 20 แต้มค่ะ
ภูมิใจไม่ใช่ถุง Tesco Lotus สนับสนุนการลดใช้ถุงพลาสติกอย่างเป็นทางการ